บรรยากาศดีสงบ เหมาะแก่การเที่ยวพักผ่อนยังครับ บรรยากาศดีแฮะนี่ก็รูปหล่อหลวงปู่ศรีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พบกับผมบ่าวโดมสีเกดครับผม คลิปนี้กะบ่มีหยังนะครับ คลิปนี้กะสิพาเที่ยวชมวัดหลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม มาเที่ยวชมบรรยากาศกันอยู่วัดทั้งเขา บรรยากาศสงบลมเย็นครับผม ไปชมกันเลยครับ ว่าวัดสีสะอาดสงบลมเย็นมั้งครับ อันวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมอยู่อำเภอช่องแคโอ้อยู่บ้านช่องแคครับบอกผิด อยู่บ้านช่องแคอำเภอตาคี จังหวัดชัยนาทครับผม นี่เที่ยวชมเลยครับนี่บรรยากาศ อันแม่พระธรณีครับนี่นะครับ เขาภูเขาเมืองถ้ำนะพาไปเที่ยวเมืองบรรยากาศตอนนี้ก็มาไหว้พระพิฆเนศบูชาพระพิฆเนศครับ บรรยากาศสงบครับลมเย็นหลวงปู่ศรีฉันทสิริครับบรรยากาศวัดเขาถ้ำบุญนาคบ้านช่องแคนี่บรรยากาศเป็นสงบครับ สงบสะอาด นี่ก็ทั้งเขาที่ละครับถ้ำเดี๋ยวจะพาไปชมเมืองครับ บรรยากาศ อันนี้ก็หลวงปู่ศรีครับ หลวงปู่ศรีฉันทสิรินกแก้ว สวยงาม สงบลมเย็นดี เสียงนกฮ้อง อากาศม่วน อันนี้กะทางขึ้นเขาครับ บรรยากาศทางขึ้นเขา มีระฆังเรียงราย บรรยากาศนี่ครับขึ้นเขา ผู้ใดมักอันบรรยากาศอันมาพักผ่อนมาชมบรรยากาศพักผ่อนนั่งเล่น มาไหว้หลวงปู่ศรีก็มาได้เด้อครับเด้อ บรรยากาศดีแฮงครับ นี่ทางขึ้นไปเขา บรรยากาศดี ไปไหว้พระอยู่ข้างบน บรรยากาศน่าเที่ยว น่าชม นี่ก็ทางเข้าถ้ำ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง มาเที่ยวชมได้ครับ บรรยากาศสงบร่มเย็นสะอาด เหมาะแก่การมาเที่ยวพักผ่อน มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศรี อยู่อันบ้านช่องแค อำเภอตาคลี ตาคลีนี่ขึ้นนครสวรรค์บ่ครับ หรือชัยนาทนี่แหละ วันหยุดคนจั่งสิมาหลายครับ หลวงปู่ศรีนี่ก็ดังครับ คนก็สิมาหลายวันหยุดนี่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโดมสีเกดนำนี้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกดนำนี้ครับ ขอบคุณหลายที่รับชม และกดติดตาม กดแชร์ให้ ขอบคุณหลายครับ